ทุกสิ่งที่เราอดทนได้เพราะอะไร เพราะตัวเราหรือเพราะพระเจ้า เพราะความหวังเราอยู่ที่พระเจ้า เพราะเรารักพระเจ้า เพราะเรายำเกรงพระเจ้า ไม่ใช่เพราะยำเกรงเรา เราไม่ได้เดินไปเพราะตัวเราในเป้าหมายปลายทาง แต่เราเดินไปเพราะเรารัก เราอยากจะถวายเกียรติแด่พระเจ้า เราอยากจะถวายพระสิริแด่พระเจ้า เรายำเกรงพระเจ้า แต่ถ้าเราไปด้วยตัวเราเอง บางทีมันอาจจะไปได้ไม่ไม่ไกลเท่าไหร่ แต่ถ้าเราไปโดยมีความหวังในพระเจ้า พระเจ้าไม่เคยทำให้ผิดหวัง และในพระเจ้าไม่เคยทำให้เราเจ็บปวด ดังนั้นเมื่อเรายำเกรงพระเจ้า จะมีหรือที่พระเจ้าจะไม่เสริมกำลังเรา จะมีหรือที่พระเจ้าจะไม่ช่วยกู้เรา จะมีหรือที่พระเจ้าจะไม่ประทานสติปัญญาการเจิมให้กับเรา ไม่มีครับ ความยำเกรงพระเจ้ามันทำให้เรายอมยากลำบาก ยอมอดทนเพื่อคนที่เรารักไง ถ้าเรารักใครสักคนหนึ่งอ่ะ เราจะยอมลำบากเพื่อคนที่เรารักไหมล่ะ นั่นแหละคือเรารักเขา อันนี้คือความรักแบบมนุษย์นะ แต่ถ้าเรารักพระเจ้าด้วยและมีความยำเกรงพระเจ้าโอ้มันยิ่งพลังมหาศาล ที่เราจะเดินไปโดยไม่ไม่สนใจปัญหา ถูกไหมครับ นั้นความยำเกรงพระเจ้าที่เรามีโดยมีพื้นฐานความรักเนี่ย มันจะทำให้เราแข็งแกร่งและอดทนได้